ในปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาอย่างรวดเร็วตลอดเวลา ดังนั้น การเรียนรู้จึงเป็นสิ่งสำคัญขั้นพื้นฐานที่นักศึกษาทุกคนควรได้รับ โดยอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความมุ่งมั่น ตั้งใจ ถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษาอย่างเป็นกันเอง ทำให้นักศึกษาเกิดความรัก ความศรัทธา และพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้อย่างมีความสุข การฝึกฝนให้นักศึกษาได้รู้จักการใช้ความคิดสร้างสรรค์ ประกอบกับความรู้ภาคทฤษฎีนั้น ทำให้นักศึกษาเกิดการพัฒนาด้านความคิดริเริ่ม การนำเสนอ การสร้างสรรค์ผลงานที่โดดเด่นและแตกต่างอย่างมีคุณภาพต่อไป การพัฒนาต่อยอดจากการเรียนรู้และความคิดสร้างสรรค์ของนักศึกษา นั่นก็คือ การได้ลงมือปฏิบัติจริง การศึกษาแบบใกล้ชิด ซึ่งทำให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ส่งผลให้นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาจากสถาบันออกไป เป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และสามารถนำไปประกอบวิชาชีพที่ได้เรียนมาอย่างสมบูรณ์ วิทยาลัยนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2547 เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชนชั้นนำของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ที่ผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ และการบริการวิชาการเพื่อพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ ทุกสาขาวิชาที่เปิดทำการเรียนการสอน ได้รับการรับรอง รับทราบจากสภาสถาบัน และกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม วิทยาลัยนครราชสีมา เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ภาคปกติ 5 คณะ 15 สาขาวิชา ได้แก่ 1. คณะสหเวชศาสตร์ 2. คณะบริหารธุรกิจและเทคโนโลยีสารสนเทศ 3. คณะศึกษาศาสตร์ 4. คณะนิติศาสตร์ 5. คณะรัฐประศาสนศาสตร์ หลักสูตรระดับปริญญาโท 6 หลักสูตร ได้แก่ 1. หลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต 2. หลักสูตรนิติศาสตร์มหาบัณฑิต 3. หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต 4. หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารการศึกษา 5. หลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต หลักสูตรและการเรียนการสอน 6. หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต การจัดการสร้างเสริมสุขภาพ และในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะเปิดการเรียนการสอนหลักสูตรระดับปริญญาเอกเพิ่มเติมอีก 3 หลักสูตร ได้แก่ 1. ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต การบริหารการศึกษา 2. บริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิต 3. รัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการ วิทยาลัยนครราชสีมา พร้อมที่จะสร้างบุคลากรให้มีคุณภาพจากการเรียนรู้ สร้างสรรค์ พัฒนา นำคุณค่าบัณฑิตสู่สังคม